ครับสวัสดีครับพี่น้อง ผม Winya พาเที่ยวนะครับ มื้อนี้ พาพี่น้องมา ชมมุมสูงยามมื้อแลงนะครับ อ่าเวลา ห้าโมงกว่าๆนะครับเนาะ Winya จะมาเก็บภาพ พระอาทิตย์ตกน้ำนะครับพระอาทิตย์ตกน้ำอยู่เขื่อนอุบลรัตน์นี่ครับตามมุมสูงนะครับมุมสูงนะ มุมสูงอยู่ตรงพระใหญ่นะพระหลวงปู่ขาวหลวงพ่อขาวนี่แหละนะครับ เดี๋ยวพระยังเพิ่นซื้อเพิ่นเนาะครับเนาะพศ หนึ่งสี่ พระพุทธ อะไรอ่านจังไดเนาะพี่น้องเลย มหา มงคลนะครับเนาะ อุ ตมะมหามงคลนะอุบลรัตน์นะครับเนาะ โอ้อ่านมือถือขออภัยพี่น้องเนาะ ไม่ใช่ มื้อนี้นะครับก็ได้พาลูกๆหลานๆนะครับยามมื้อแลง มา ชมบรรยากาศ พระอาทิตย์ตกดินมุมสูงของพระใหญ่นะครับเนาะ มื้อนี้ มาเบิ่งมุมสูงด้านทางบ้าน Winya นะครับทางนี้นะครับเห็นปะ แห้งแล้งครับ <laughs> แนมไปต้นไม้แดงกิ่งพึ่งเลยนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับพี่น้องบรรยากาศเป็นยังไงนะนะครับนี่ ก็มีพี่น้อง ประชาชนเพิ่นและนักท่องเที่ยวเพิ่นมาเที่ยวอยู่นะครับเนาะ เพิ่นก็มาค่ำๆเนี่ยนะครับ พันกว่าคันนะครับจากขึ้นขึ้นมาเนาะ พี่น้องก็สิแนมเห็นบ่เนาะเดี๋ยว Winya ซูมให้เบิ่งนะครับซูมบรรยากาศอ่า ทุ่งนา อันนี้โรงเรียนนะครับนี่ตลาดคือมุรัตนะครับเนาะเดี๋ยวซูมมือไกลเนาะ อืม นี่นะครับตลาดเนาะนี่ตลาดเนาะ ตัวตัวอำเภอเนาะตัวอำเภอ เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ก็มี เอฟ ซี อ่าหลายๆท่านเนาะคอมเมนต์เข้ามานะครับว่า เอ้ยพี่ Winya เขื่อนอุบลรัตน์ตลาดอุบลรัตน์ทำไมไม่เจริญนะท่าน กะกะผมกับตอบบ่ได้นะครับพี่น้อง กะเพิ่นมาจากทางไกลเนาะ เอฟ ซี ผมมาจากกระทาง ใต้เนี่ยนะทางภาคใต้นะครับเนาะเพิ่นมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ เพิ่นได้ถามว่า อ่าคอมเมนต์เข้ามาในคอมเมนต์นะว่าเขื่อนอุบลรัตน์ตลาดอุบลรัตน์ทำไมไม่เจริญเลยไม่ ไม่แบบ ไม่ใหญ่เหมือนอำเภออื่นๆนะครับ ผมก็เลยไปสอบถามผู้ที่คนเก่าคนดั้งเดิมที่อยู่ตลาดในเขื่อนอุบลรัตน์เราเนี่ยนะครับ ท่านบอกให้คำตอบผมมาอย่างนี้ว่า ในเขต ตลาดอุบลรัตน์เนี่ย เป็นที่ของชลประทานนะครับ ที่ของชลประทาน คำเล่ามานะครับคำเล่านะถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะครับขออภัยพี่น้องนะ ก็ก็ขอพูดภาษากลางนิดนึงนะครับเพราะว่า อ่า เอฟ ซี ที่ถามมาอ่า เป็นคนไกลเอ้าไม่ไม่ไม่เอ่ยชื่อภาคเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่ดีนะครับนะคือเขาพูดตรงๆว่าเออทำไมมันไม่เจริญเหมือนอำเภออื่นแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ย ทั้งๆที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ Winya ก็เลยไปสอบถาม บุคคล เก่าดั้งเดิมอยู่ที่นั่น เห็น เขาบอกว่า เขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยตัวอำเภออุบลรัตน์เนี่ย เป็นเขตของไฟฟ้าซะส่วนมากนะครับเป็นเขตของกฟผ.ซะส่วนมาก ที่อยู่อาศัยก็ส่วนมากจะเป็นของกฟผ.คือการไฟฟ้านั่นเองนะครับก็เลยขยายไม่ได้นะครับ ขยายพื้นที่ไม่ได้นะครับ นะครับก็เลยขยายไม่ได้ ก็เลยประชาชนหรือว่า ชาวเขื่อนอุบลรัตน์ก็เลยปลูกบ้านแค่พออยู่เป็นตลาดพออยู่พออาศัยอยู่นะครับเพื่อทำมาหากินเท่านั้นนะครับ ส่วนมากที่อยู่ในตลาดนี้ก็เป็นคนท้องที่เขื่อนอุบลรัตน์เองก็มีเยอะ คนที่อื่นก็มีเยอะ แต่ไปสอบถามจริงๆนะมีแต่คนจากจังหวัดอำเภออื่นๆมาอาศัยอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นี่นะครับ นะเอาง่ายๆสั้นๆนะครับเนาะ ครับ ก็ขอฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับคือ Winya ได้มาข้อมูลแค่นี้เนาะ กะบ่มีหยังพี่น้องกะ คือคำหมายว่าเพิ่นว่ามันมันบ่เจริญบ่ตึกใหญ่ๆบ่มีนะครับตึกสูงๆใหญ่ๆหยังบ่มีนะคืออำเภออื่นสินะ ผมเข้าใจอยู่ครับอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์เฮาเนี่ย เป็นอำเภอเล็กๆเนาะอยู่แบบสงบสงบนะผมว่านะเขื่อนอุบลรัตน์เราเนี่ยอยู่แบบสงบสงบเงียบๆนะครับเนาะ ไม่เจริญไม่หวือหวาอย่างเขาแต่ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งขึ้นชื่อของเมืองขอนแก่นเลยทีเดียวนะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวเอาอย่างนี้อย่างมุมสูงนี่ Winya ขึ้นมา ให้พา เอฟ ซี มาดูวันนี้ก็ดูเห็นไหมบรรยากาศเอาดูซูมกันใกล้ๆให้ดูอีกเที่ยวหนึ่ง ให้มัน สิบห้าเอ็กซ์ ไปเลยนี่นี่เห็นไหมบริเวณ แปดเอ็กซ์ นี่ตลาดนะครับนี่ตลาดนี่เห็นไหม นี่คือตลาดนี่ตลาดนี่เห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยตัวตลาดนะนี่ เห็นไหม ถ้าเลยถนนฝั่งนู้นพี่น้องนะถ้าสังเกตนะถ้าเกิดพี่น้องมาที่เขื่อนอุบลรัตน์ถ้า ขับรถมาจากเมืองขอนแก่นมุ่งหน้าออกไปทางหนองบัว ทำไมฝั่งตรงข้ามถนนฝั่งโน้น ตึกถึงใหญ่โตมโหฬารเพราะว่าฝั่งโน้นมันเป็นเขตของประชาชนที่ออกโฉนดอะไรได้เนาะเขตกฟผไม่สามารถที่ก่อสร้างอะไรได้นะครับนะ อันนี้ดูเครื่องบินเห็นไหม เครื่องบินบินผ่านนะครับ ตัว ตัว อำเภอเขื่อนอุบลรัตน์นี่ไม่ธรรมดาเครื่องบินบินผ่านนะไปเมืองอุดรเองนะครับไหนอะ ไม่เห็นแล้วครับเครื่องบินโน่น นะครับโน่นแหละ นะครับ ไม่ว่ากันเครื่องบินก็เครื่องบินไป นะครับ ก็ขอบอก เอฟ ซี ตรงๆเลยว่า เขื่อนอุบลรัตน์นั้น เป็นอำเภอเล็กๆนะครับอยู่กันแบบสบายๆเงียบๆนะครับเนาะอยู่แบบสงบๆเป็นอำเภอเล็กๆไม่เจริญเท่าที่ควรคือ คือที่ พูดง่ายๆว่าที่ของชลประทานเนี่ย จะไม่อนุญาตให้ประชาชน ก่อสร้าง งานก่อสร้างเกินที่กำหนด ใช่ไหมครับก็คือไม่ให้ก่อสร้างอะไรที่มันเป็นตึกสูง อย่างเงี้ยเกินที่ข้อกำหนดนะครับนอกจากที่ของ ที่มีโฉนดของประชาชนเองนะครับนะขอแจ้งข่าวให้ทราบนิดนึงนะครับผมไปสอบถามคน ที่เฒ่าคนแก่ที่อยู่ที่นั่นน่ะนะนะครับก็เลย อ่าไม่ค่อย จะเจริญยิ่งใหญ่เหมือนจังหวัดอื่นๆเหมือนอำเภออื่นๆนะครับนะก็ไม่เป็นไรเราคิดว่ามาเที่ยว แล้วก็ มาเก็บความสนุกเก็บบรรยากาศกันแล้วกันนะครับเนาะ ครับพี่น้องค่ะขอให้ผู้เพิ่นมากอ่ะ ขอให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจแล้วก็ ตรึงใจที่ประชาชนมาเที่ยว ผมก็อีกคนหนึ่งเป็นชาว เขื่อนอุบลรัตน์โดยตรงเป็นโดยกำเนิดนะครับ เป็นคนตำบลอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์โดยกำเนิด ก็ขอเรียนเชิญขอเชิญเรียนเชิญ เรียนเชิญนะครับประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งหลาย ทุกที่นะครับที่อยากจะมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ก็เรียนเชิญนะครับ เป็นอำเภอที่ไม่ใหญ่ก็จริงแต่ว่าแหล่งท่องเที่ยวนั้นมากมาย ร้านอาหารอีกมากมาย นะครับเป็นสวนอาหารที่โดดเด่นมากมายร้านกาแฟโดดเด่นก็มากมายที่บริเวณเขื่อนอุบลรัตน์นี้อยู่เหนือเขื่อนก็เยอะอยู่ใต้เขื่อนก็มากนะครับ ถ้าเกิดท่านมาเที่ยวชมเขื่อนอุบลรัตน์ ฤดูฝนท่านจะเห็นบรรยากาศเขียวชุ่มชุ่มชื้นหมดเลยในบริเวณนี้นะครับนะ ก็ขอเรียนเชิญวันนี้ Winya ก็ขอไปพูดภาษากลางนิดนึงนะครับเนาะ อีสานน้ำแน่นะครับเนาะปนกันไปครับอ่ะก็บ่มีอย่างไรพี่น้องกับภาพพี่น้อง มาติดตามพระอาทิตย์ตกน้ำ มุมสูงของที่พระใหญ่นะครับ อ่ะไปเบิ่งพี่น้องครับ ครับลงมาข้างล่างนะครับลงมาสันล่างเนี่ยตรงขันไดนะครับตรงขึ้นไดคือตรงหัวพญานาคคู่เนาะพญานาคคู่ก็ ลงไปอาลาดเลยนะ ผมว่าพี่น้องก็ลองมาเบิ่ง เพื่อนๆผมที่ อ่า อยู่ที่สปอเขื่อนอุบลรัตน์นี่ก็มาออกกำลังนะครับที่อยู่ตลาดนี่ก็มาออกกำลังวิ่งจากข้างล่างขึ้นมาด้านบน แล้วก็วิ่งลงไปด้านล่างก็วิ่งถนนที่รถขึ้นมานะครับ ได้กำลังเลยครับเพิ่นว่า แล่นขึ้นมานี่ได้ฮอดนี่ก็ถือว่าอะไรกำลังมากมากมากมายแล้วนะครับเนาะ เห็นไหม สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็น ที่ประชาชนได้มา ขอพรอะไรจากท่าน ได้ผลสำเร็จก็มาแก้บนเนาะครับเนาะพี่น้องได้มาแก้บนนะนี่ครับเบิ่ง หน้าตักมันเป็นจังซี่นะครับนะ สาธุสาธุ สวยงามบ่ครับสวยงามมากนะครับเนาะใหญ่มากนะ พี่น้องเคยสิมาเที่ยวดูเนาะผู้บ่เคยมาก็ขอเรียนเชิญเด้อ ผมเป็นเจ้าบ้านก็คือ คนเขื่อนอุบลรัตน์ โดยกำเนิดก็ขอเรียนเชิญนะครับเด้อขอเรียนเชิญ พี่น้อง ทุกสถานที่นะครับทั่วประเทศไทยเราหรือต่างประเทศอยากมาเที่ยวก็ลองมาเที่ยวดูนะครับเด้อ นะครับเขื่อนอุบลรัตน์ของเราแต่มาช่วงนี้บอก เอฟ ซี ไว้ก่อนว่า ต้นไม้จะแห้งลักษณะแบบนี้นะครับเพราะเป็นหน้าแล้งหน้าแล้งนะครับเนาะ ครับบรรยากาศเป็นอย่างนี้เนาะครับเนาะ ทุกมุม ของท่านจะสวยหมดเลยมาไหว้ขอพรเชื่อไหม ว่ามีอยู่ปีหนึ่งสมัย Winya ทำงานนะครับนะทำงาน ขึ้นมาเยี่ยมบ้านช่วงช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วมาไหว้ขอพรท่าน นะครับขอพูดตรงๆเลยนะไหว้ขอพรท่าน ขอโชคลาภนะครับท่านให้มา Winya เลย เดินลงไปจาก ซี เอ็ม ซี ซี เอ็ม ซี เสร็จแล้วไปถามว่าลอตเตอรี่มีไหมตัวที่ท่านให้ เชื่อไหมครับ ผมว่ามีเท่าไหร่ผมเอาหมดลอตเตอรี่นะ มีกี่คู่ผมเอาหมด ปรากฏว่าได้มาสิบห้าคู่ นะครับ เลขตัวนั้น ปรากฏว่า ปังพี่น้องปังเลยทีเดียว นะขอเล่าให้ เอฟ ซี ฟังนะ ก็ลองดูนี่บรรยากาศเห็นไหม ครับ Winya ก็จะมาเก็บภาพพระอาทิตย์ตกดินตกน้ำ หลังพระใหญ่ ภูพานคำนี่นะบรรยากาศไหมครับพี่น้อง สุดยอดเห็นไหมนะครับพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศเนาะผมก็เชื่อได้ว่า เชื่อได้ว่า เอฟ ซี หลายๆท่านเคยมาเที่ยวเฉพาะ ตอนกลางวันถูกไหมแต่ตอนเย็นๆอย่างนี้ คนต่างถิ่นก็จะกลับบ้านกันหมดนะครับจะกลับบ้านกันหมด นะครับจะกลับบ้านกันไปหมดเพราะว่าคนจะเดินทางไปถึงบ้านก็จะมืดจะค่ำแต่คนท้องที่อย่าง Winya ยังอยู่บ้านไม่ไกลอยู่มืดๆก็ได้นะครับนะก็เลยได้มีโอกาสเก็บภาพเหล่านี้ไปฝาก เอฟ ซี นะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง นี่หลังพระใหญ่เห็นไหมครับ นี่ด้านหลังเพิ่นเด้อพี่น้องนี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวที่ถ่ายเบิ่งทีนึง พุ่นด้านมุมพุ่น เป็นหน้าพระแม่นบ่เพิ่นสิหันหน้าทางทิศ อ่าตะวันออกนะครับนะพระใหญ่เพิ่นสิหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนิดๆนะครับเนาะ นี่นี่ครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนะ นี่ คือท่านอยู่บนสันเขา เนี่ยภูพานคำนี่แหละนะครับนะ ท่านอยู่บนสันเขาพอดีเลยนะครับ ข้างหน้าท่านจะหันหน้าไปด้าน ที่มีประชาชนทำไร่ทำนาเยอะๆโน่น นะครับ แต่ด้านหลังท่านก็เป็นแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ คือ Winya จะพาไปดูบรรยากาศเห็นไหม วัดพระบาทภูพานคำเห็นไหมครับ แต่ว่าคำว่าคำนี่หายไป นะครับนี่ พี่น้อง คำอยู่ตรงนี้สลามอยู่ตรงนี้หายไปนะจริงๆแล้วน่าจะมีอยู่หลุดหายหรือเปล่า บางคนก็จะอ่านว่าวัดพระบาทภูภูพานคาเนาะไม่ใช่นะครับภูพานคำนะครับขอแจ้งข่าวให้ทราบอ่ะมาชมบรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังจะตกน้ำนู่นนะครับอยู่ตรงมุมสูงๆแล้วมันเป็นบรรยากาศอย่างเงี้ย อ่ะ พี่น้องชมให้ดีนะครับ นะ Winya จะลงมาใกล้ๆเลย นี่นี่นี่ก็เสียวนะครับนี่นี่ ลงไปนี่เสียวด้วยนี่เนี่ย เสียวด้วยนี่ลงไปนี่เสียวนะครับเนี่ยเนี่ย ดูดูก้อนหินสองก้อนเห็นไหมท่านท่านท่านนึกไหม ไม่มีใครวางได้หรอกไม่มีใครจับไปวางได้หรอกผมว่าต้องเป็นเกิดจากธรรมชาติสร้างขึ้นเห็นไหม ก้อนหินแต่ละก้อนผมว่าไม่หนักเป็นสิบตันเลยนะนะครับ เห็นไหมเนี่ยบรรยากาศนะครับเห็นไหม นี่หลังหลังพระใหญ่นะครับหน้า สันเขื่อนเราอยู่บนสันเขื่อนสันสันภูเขานะฮะบรรยากาศเห็นไหม โน้นเห็นไหมพี่น้อง เสียงเรือโอ้เสียงเรือประชาชนหาปลาบ่อนั่น นั่นเห็นไหมครับพี่น้อง โอ้ย บังเมฆคือเขาครับบังเมฆหมอกเหมือนเดิม โน่นนะครับนะ ผมเชื่อได้เลยว่า เอฟ ซี หลายๆท่านก็เคยมาเที่ยวบ่อยๆ เอฟ ซี หลายท่านก็ไม่เคยมาเลย หลังพระใหญ่ นะครับ เวลาเย็นอย่างเงี้ย เวลาหัวค่ำแบบนี้ นะครับ พระอาทิตย์จะตกดินพระอัสดงก็เรียกมันบ่ นะครับพระอาทิตย์อัสดงอาจจะตกดินเนี่ยนะนะครับเนาะ บ้านนี้คือสิมาตกน้ำให้เฮาเห็นนะครับเนาะบรรยากาศแบบนี้ Winya อดใจบ่ได้ที่มาเก็บภาพแล้วนี่ไปหา เอฟ ซี เบิ่ง นะครับส่วนมากมาถ่าย ให้ เอฟ ซี เบิ่งเฉพาะกลางวันกลางวันกลางวัน กลางเว้นนะครับเนาะ เย็นๆอย่างนี้ไม่ค่อยได้มาถ่ายไม่ค่อยได้มาเก็บภาพอย่างจังซี่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ สุดยอดนะครับนะอ่างน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นี่ยิ่งใหญ่ใหญ่เลยล่ะ ในภาคอีสานนี่ผมว่า น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นี่ก็ไม่น้อยเลยทีเดียวล่ะ นะครับนะก็ถือว่าสวยงามบรรยากาศอย่างนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง อ่าพี่น้องทางอำเภอหนองบัวลำพูทางอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูก็ได้ก็ มีผลดี ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งมากมายเลยแถวเมืองอ่า แถวเมืองอำเภอโนนสังเนี่ยหาดโนนยุมโนนยาวอะไรแถวโนนสังโนนสังไปแถวโน้นโอ้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยแถวภูเวียงหนองเรือก็มีที่เที่ยวมากมาย ก็เพราะแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ไปถึงตรงไหนก็จะจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวตรงนั้นนะครับนะ Winya รู้สึกว่า เห็นความสำคัญเหมือนกันนะน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยที่สร้างขึ้นมาแล้วมันมีประโยชน์มากมายกับ พี่น้องประชาชนที่ทำไร่ทำนาแล้วเป็น น้ำไปใช้เกี่ยวกับ อะไรประปาในเมืองขอนแก่นเนี่ยรู้สึกว่าจะ นำน้ำตัวนี้แล้วเข้าไปกรองนะครับนะ นะที่ทราบมานะครับนะ ครับ อู้บรรยากาศนะครับทันที่พระอาทิตย์แดดร่มลมตกแบบนี้ ก็จะลมวิววิววิว พี่น้องไม่ต้องไม่ต้องสนใจต้นไม้ที่แห้งๆนะครับ <laughs> มันเป็น ธรรมดาหน้าร้อนนะครับนะ เออแต่ก็แปลกนะครับถ้าอ่า เอฟ ซี เคยถ้าติดตามคลิป Winya เนาะ Winya ไปอำเภอภูผาม่าน ไปที่ห้วยม่วง ภูเขาแถวนั้นน่ะ ทำไมไม่ไม่ไม่ต้นไม้ไม่แห้งอย่างนี้นะครับต้นไม้ยังเขียวชุ่มชุ่มชื้นอยู่เลยนะ ไม่เข้าใจว่าตรงนั้น จะเป็นภูเขาดินหรือเปล่าอันนี้เป็นภูเขาหินใช่ไหมครับเนี่ย คือแถวเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยจะเป็นภูเขาหินเห็นไหมหินก้อนใหญ่ๆใหญ่ๆนะครับ บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศนี่เห็นไหมพระอาทิตย์ก็จะรับ ลงน้ำ แต่มองว่าไม่ได้ลงน้ำเพราะว่ามันเป็นเมฆหมอกปิดบังเสียก่อนก็เลยมองไม่เห็นเนาะ ก็เลย เป็นนั้นว่าชมเป็นสีทองไปก็แล้วกันนะครับเนาะ ครับวันนี้พา เอฟ ซี มา ชมพระอาทิตย์ตกน้ำ มุมสูง ที่พระ หลวงปู่ขาว หลวงพ่อขาว วัด ภูพานคำ อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น นะครับ Winya กัด เราเสือ เป็นคนถ่ายคลิปลง YouTube นะครับ ก็เห็นอย่างที่ สวยงามเห็นอย่างที่แปลกๆก็ต้องเก็บมาฝาก เอฟ ซี นะครับเนาะอย่าว่ากันเด้อโอ้ย เพราะมันไกลบ้าน Winya นะครับบ่ได้ไกลแล้วก็แล่นออกมาไกลๆนะครับแล้วก็ มาชมบรรยากาศแบบนี้ นะครับพาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับเนาะ เนี่ยแบบนี้นะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็มาเก็บ บรรยากาศแบบนี้ให้ เอฟ ซี รู้ รู้ด้วยรู้นำนำนะครับเนาะ รู้เห็นด้วยว่าเออบรรยากาศยามมื้อแลงเนี่ย ที่พระใหญ่หลวงปู่อ่า หลวงพระอ่าหลวงพ่อขาว วัดภูพานคำเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ย ยามเย็นเป็นยังไง ตอนพระอาทิตย์จะตกดินนี้เป็นยังไง เห็นไหมครับ ถ้าวิญญาณภาพ Winya ไม่มาเก็บภาพ เอฟ ซี ก็จะไม่เห็นถูกไหมถ้าวินอ่าถ้าผมมาเก็บภาพ ถ่ายทอดออกไปให้ท่านเห็นท่านชมก็จะได้เห็นภาพแบบนั้นเหมือนกันแม่นบ่ครับ นั่นแหละ ก็เป็นสื่อ นำภาพ ตรงนี้ไปให้ เอฟ ซี ดูเห็น นะครับ เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ ยามพระอาทิตย์อัสดงนะครับ พระอาทิตย์ตกดินนั่นแหละนะครับ แต่วันนี้พระอาทิตย์ตกบนก้อนเมฆเพราะว่าก้อนเมฆมันปิดบังนะครับเนาะครับก็บ่เป็นอย่างพี่น้องกับWinyaก็มาเก็บภาพไปพี่น้องเบิ่งเห็นน้ำนะครับเนาะครับเห็นไหมครับตกไปแล้วมืดตื้อๆไปแล้วนะครับโอ้เห็นแต่สีทองนะครับเนาะครับครับWinyaก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้ให้ เอฟ ซี ชมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะมาเก็บภาพเหล่านี้ แบบนี้ให้ท่านดูในเรื่อยๆนะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามให้กำลังใจเห็นไหมมุมนี้ก็สวยเห็นไหมพระอาทิตย์ตกดิน ถ้ามีมุมสูงนะ Winyaอยากมีโดรนบินขึ้นไปสูงๆเก็บภาพมุมสูงๆให้ เอฟ ซี ทราบ ถ้ามีบุญวาสนาเด้อครับเด้อนะครับเอาเบิ่งบรรยากาศนะครับนะเนี่ยนะครับเขื่อนอุบลรัตน์ยามมื้อแลงนะครับเนาะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าได้ความรู้หรือได้ชมบรรยากาศแบบนี้ ถือว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อนะครับ คลิปนี้Winyaก็ไม่มีอะไรมากขอขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตาม อย่าลืม เอฟ ซี มาติดตามมาอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อแจ้งเตือน มีคลิปใหม่ท่านจะได้รับชมก่อนเพื่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ